สวัสดีครับทุกคนยินดีต้อนรับสู่ช่อง RIDE to Sky วันนี้เราจะพาทุกคนมารู้จักกับขีปนาวุธ C แปดศูนย์สอง A ขีปนาวุธโจมตีเรือความแม่นยำสูงที่ถูกพัฒนาโดยประเทศจีน ซึ่งถือว่าเป็นหนึ่งในระบบขีปนาวุธต่อเรือที่ได้รับความนิยมอย่างมากในหลายประเทศทั่วโลก C แปดศูนย์สอง A เป็นเวอร์ชันปรับปรุงของขีปนาวุธ C แปดศูนย์สอง เดิมโดยมีระยะยิงที่เพิ่มขึ้นและความสามารถในการเจาะทะลวงเป้าหมายที่สูงขึ้น ขีปนาวุธนี้มีลำตัวทำจากวัสดุน้ำหนักเบา แต่แข็งแรงสามารถทนต่อสภาพอากาศรุนแรงและแรงกดจากคลื่นทะเลได้เป็นอย่างดี สิ่งที่น่าสนใจของ C แปดศูนย์สอง A คือการใช้ระบบนำวิถีแบบ Inertial Navigation System INS ร่วมกับ GPS ทำให้มันสามารถกำหนดตำแหน่งเป้าหมายได้อย่างแม่นยำ และลดความผิดพลาดในการยิงแม้ว่าจะอยู่ในสภาพอากาศเลวร้ายหรือมีการรบกวนสัญญาณจากศัตรู ระบบนำวิถีนี้ก็ยังสามารถทำงานได้อย่างมีประสิทธิภาพ C แปดศูนย์สอง A ถูกออกแบบให้บินต่ำเหนือผิวน้ำ ซึ่งช่วยให้หลบหลีกการตรวจจับของเรดาร์ศัตรูได้อย่างดี ขีปนาวุธมีหัวรบแบบ High Explosive Semi Armor Piercing HE-SAP ที่สามารถทำลายเรือขนาดกลางถึงขนาดใหญ่ได้ในการโจมตีครั้งเดียว น้ำหนักหัวรบประมาณ หนึ่งร้อยหกสิบห้า กิโลกรัม และสามารถสร้างความเสียหายรุนแรงต่อโครงสร้างเรือ รวมถึงระบบอาวุธและเครื่องจักรสำคัญ สำหรับการยิงขีปนาวุธ C แปดศูนย์สอง A สามารถยิงจากเรือรบหรือแพลตฟอร์มบนบกก็ได้ โดยการยิงจากเรือจะใช้ระบบยิงแนวตั้งหรือจากตู้ยิงที่ติดตั้งบนดาดฟ้า การเตรียมยิงไม่ซับซ้อนมากนักทำให้สามารถใช้งานได้อย่างรวดเร็วในสถานการณ์ฉุกเฉิน ความเร็วของ C แปดศูนย์สอง A อยู่ในระดับซับโซนิกประมาณ ศูนย์จุดเก้า มัคซึ่งแม้จะไม่เร็วเท่าขีปนาวุธซุปเปอร์โซนิกแต่ความสามารถในการบินต่ำและโค้งวิถีที่แนบเนียนกับพื้นน้ำทำให้ยากต่อการสกัดกั้นด้วยระบบป้องกันของศัตรู นอกจากนี้ C แปดศูนย์สอง A ยังมีระบบตรวจจับและติดตามเป้าหมายอัตโนมัติในระยะไกลทำให้เพิ่มโอกาสโจมตีเป้าหมายได้สำเร็จมากขึ้น หนึ่งในข้อดีของ C แปดศูนย์สอง A คือความยืดหยุ่นในการใช้งานมันสามารถโจมตีเป้าหมายหลายประเภท ไม่ว่าจะเป็นเรือรบเรือขนส่งหรือแม้กระทั่งเป้าหมายทางยุทธศาสตร์บนฝั่งทำให้มันเป็นอาวุธที่หลายประเทศเลือกใช้เพื่อตอบสนองความต้องการทางยุทธศาสตร์ของตน นอกจากคุณสมบัติทางเทคนิคแล้ว C แปดศูนย์สอง A ยังได้รับความนิยมเพราะความน่าเชื่อถือในการปฏิบัติการ การบำรุงรักษาไม่ซับซ้อนและสามารถจัดเก็บในสภาพแวดล้อมต่างๆได้ดี ซึ่งทำให้การใช้งานในภารกิจจริงมีความต่อเนื่องและลดความเสี่ยงจากความผิดพลาด สำหรับผู้ที่สนใจด้านยุทธศาสตร์ทางทะเล การศึกษาขีปนาวุธ C แปดศูนย์สอง A เป็นตัวอย่างที่ดีในการเข้าใจถึงวิวัฒนาการของอาวุธต่อเรือ ความสำคัญของระบบนำวิถีและกลยุทธ์การโจมตีในยุคสมัยใหม่ การที่ขีปนาวุธสามารถบินต่ำใกล้ผิวน้ำและโจมตีด้วยความแม่นยำสูง ทำให้มันเป็นภัยคุกคามที่สำคัญต่อเรือรบทุกประเภท โดยสรุป C แปดศูนย์สอง A เป็นขีปนาวุธต่อเรือที่มีประสิทธิภาพสูง ความแม่นยำดีระบบนำวิถีทันสมัยและมีความยืดหยุ่นในการใช้งานเหมาะสำหรับภารกิจทางทะเลหลายรูปแบบ ทั้งการป้องกันชายฝั่งและการโจมตีเป้าหมายในทะเลลึก มันสะท้อนให้เห็นถึงเทคโนโลยีอาวุธที่พัฒนาขึ้นอย่างต่อเนื่อง และความสำคัญของยุทธศาสตร์ทางทะเลในยุคปัจจุบัน สำหรับใครที่ชื่นชอบเรื่องราวของอาวุธยุทโธปกรณ์และเทคโนโลยีทางทหาร อย่าลืมติดตามช่อง RIDE TO SKY เพื่อไม่พลาดข้อมูลอัปเดตใหม่ๆเกี่ยวกับขีปนาวุธเรือรบและยุทธศาสตร์ทางทหารต่างๆที่เราจะนำมาฝากคุณในทุกๆสัปดาห์ ขอบคุณทุกคนที่รับชมแล้วพบกันใหม่ในวิดีโอถัดไปครับ